ประวัติคิมซอนโฮ นักแสดงหนุ่มชาวเกาหลีใต้ คิมซอนโฮเกิดเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า มีกรุ๊ปเลือด เอ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร คิมซอนโฮจบการศึกษาจาก Seoul Institute of the Arts สาขา Broadcasting คิมซอนโฮจะเป็นผู้ชายที่มีรอยยิ้มที่โดดเด่นมาก เขาจะมีลักยิ้มสองข้างบนใบหน้า คิมซอนโฮบอกว่าแม่ของเขาก็มีลักยิ้มเหมือนกัน และพี่น้องของแม่ก็มีลักยิ้มเหมือนกันค่ะ ในช่วงวัยเด็กเขาบอกว่าเขาเป็นคนขี้อายไม่เคยคิดเรื่องการเป็นนักแสดง จนมาถึงช่วงที่ต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัย เขาตามเพื่อนไปสมัครเรียนด้านการแสดง และนั่นก็เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเขาเลยค่ะ คิมซอนโฮเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงเมื่อปีคริสตศักราช สองพันเก้า ด้วยการแสดงละครเวที ผลงานด้านละครเวทีเริ่มต้นด้วยเรื่อง New Boeing Boeing และจากนั้นก็มีผลงานการแสดงละครเวทีมาอย่างต่อเนื่อง และเริ่มแสดงซีรีส์เรื่องแรกในปีคริสตศักราช สองพันสิบเจ็ด ซีรีส์เรื่องแรกของเขาก็คือเรื่อง Good Manager หรือ Chef Kim จากนั้นในปี สองพันสิบแปด มีผลงานเรื่อง You Drive Me Crazy และ one hundred Day My Prince ปี สองพันสิบเก้า มีซีรีส์แนวฮาๆเรื่อง Laughter in Waikiki และซีรีส์โรแมนติกเรื่อง Catch the Ghost และปี สองพันยี่สิบ ก็มีซีรีส์เรื่อง Startup ที่กำลังโด่งดังอยู่ในเวลานี้นะคะ นอกจากผลงานซีรีส์แล้ว เขาก็ยังมีผลงานในรายการ Variety Today One Night Season โฟร์ ด้วยนะคะ และในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็มีข่าวว่า คิมซอนโฮ จะกลับไปแสดงละครเวทีอีกครั้งหนึ่งในเรื่อง Ice ค่ะ เรื่องนี้ก็จะเปิดการแสดงระหว่างวันที่ แปด มกราคม ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ที่ศูนย์วัฒนธรรมเซจงเธียเตอร์นะคะ ฝากติดตามทุกๆผลงานของคิมซอนโฮ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีค่ะ